สวัสดีครับ ที่นี่ ร้านนภัชชาเฟอร์นิเจอร์คลองหนึ่งคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ตรงข้ามกับโลตัสคลองหลวงนะครับ หาง่ายครับ แต่ถ้ามาไม่ถูกโทรสอบถามที่หน้าร้านได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ร้านเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นในวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปถึง 1 ทุ่มตรงนะครับ เข้ามาแวะชมสินค้า เรามีสินค้ามากมายเลยครับผม วันนี้เรามารีวิวกันที่โต๊ะน้ำชา นะนั่งสำหรับรองรับแขกชิลๆไม่ต้องเป็นทางการอะไรมากมายนะครับสำหรับนั่งทานน้ำชาอ่านหนังสือพิมพ์นั่งคุยกัน นะฮะ เก้าอี้เป็นขาเหล็กนะครับ ส่วนโต๊ะเป็นขาไม้ โต๊ะเนี่ยเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับ หน้าโต๊ะเป็นสีเสี้ยนขาว ส่วนขาโต๊ะเนี่ย เป็นสีโอ๊กเพื่อล้อกับ ขาของเก้าอี้ที่เป็นสีดำนะครับ ความหนาของหน้าโต๊ะก็ประมาณสักครึ่งนิ้ว นะครับ แต่ส่วนของเก้าอี้เนี่ยทั้งสองตัวทั้งแบบสี่เหลี่ยมและแบบกลมเนี่ย หนา1 นิ้ว มีความลงตัวครับ เพราะว่าหน้าโต๊ะกับขาเนี่ยเป็นสีเส้นขาวกับขาเป็นสีดำ นะฮะ ดูแล้วมีเสน่ห์จริงๆสำหรับคนที่ ชอบในงานไม้สักนะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะฮะ ราคาสามารถแตะต้องได้เลย เอาไปทานน้ำชากัน เอาไว้รับแขก เอาไว้โชว์ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ขนาดของตัวโต๊ะ กว้าง 90 เซนครับ สูง 61 เซน นะฮะ ส่วนเก้าอี้เนี่ย ตัวสี่เหลี่ยมขนาด 40 คูณ 40 นะฮะ สูง 45 เซน มีพนักพิงนะครับ ตัวนี้กำลังเหมาะเลยฮะสำหรับนั่งเล่นๆ นั่งคุยกันสันทนาการนะครับ เรามาดูกันที่ เก้าอี้กลมบ้าง นะครับ เก้าอี้กลมก็ รัศมีอยู่ที่ 36 เซนนะครับ อันนี้เราดูที่หลังของ เก้าอี้ก่อน นะฮะมีความหนาของไม้ อยู่ในตัว แข็งแรงครับ นั่งได้รับน้ำหนักได้เยอะ เก้าอี้กลมเนี่ยรัศมีอยู่ที่ 36 เซนครับผม งานไม้สีสวย นะครับ สูงเท่ากับตัวสี่เหลี่ยมนะ 45 เซน เอาละครับก็เราวันนี้เรามารีวิวเพียงแค่นี้ก่อนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้นภัชชา คลองหนึ่งคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ 0876984824 และอีกเบอร์หนึ่งนะฮะ 0649945453 เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นแค่นี้นะครับ ไว้คราวหน้าเรามารีวิวกันใหม่ วันนี้ก็สวัสดีครับ